ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง อาร์ บี หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งแบ็คขวานั่นเองนะครับ ก็มีประมาณหลายตัวอยู่ประมาณ หกสิบ ตัวที่ผมเอาเข้ามานะ มันจะมีร่างซ้ำๆกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูตัวเลขเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่าจอห์นตันนะจอห์นตันนะครับเดี๋ยวจอห์นสันอะไรสักอย่างนะครับจอห์นตันนะอ่านว่าจอห์นตันตัวนี้ก็เล่นได้อยู่นะ ตัวนี้งบงบน้อยนะสวยอยู่นะ ตัวนี้ก็ A นะครับแล้วก็จะเป็นตัวงบน้อยอีกตัวหนึ่งที่เป็น work rate แบบสูงๆ มีความลงความไว ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ครับสำหรับหมูยอดนะหรือหมูน้อยนั่นเองนะตัวนี้ A บวกจริงๆก็ต้องให้ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ไหวนะ ตัวนี้พลังงานคือแย่มาก แต่พลังพวกความมุมความไวอะสวย แต่เล่นจริงๆผมว่าไม่น่าเล่นนะ พลังงานโคตรแย่เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คขวาใครไม่รู้อันนี้ผ่านหมด ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าไมคอนตัวนี้ก็หลายๆคนก็ถามหาว่ามันเก่งหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็ใช้ค่อนข้างที่จะน้อยด้วย จริงๆตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งรูปร่างอ่ะสูงใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีความผิวมากกว่าคาร์ลอสเปโต้นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะครับ อยู่ใน tier S นะครับ ความไวกลางๆ พลังเกมรับได้ เปิดบอลดีนะสวยเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นโลซานโนตัวนี้ก็ A นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตูราม ตัวนี้ก็ติดในแบ็คขวาเรียกว่าเกือบจะโนหนึ่งละ น่าจะโนหนึ่งละนะตอนนี้ผมก็ยังให้เป็นโนหนึ่งนะ จริงๆมันมีแพงวอลเกอร์ด้วยนะครับ ก็เบียดเบียดโนหนึ่งอยู่สำหรับตูรามนะครับ ตัวนี้ก็เกมรับแน่น พลังเกมรับคือเยอะที่สุดในเกมสำหรับแบ็คขวาคือ หนึ่งร้อยสิบ เลย แล้วก็ work rate คือกลางสูง มีพลังแฝงใน tackle แล้วก็ความไวเนี่ยโอเคอยู่ระดับที่ปลายๆเกือบดี ก็มีความไวอยู่แต่ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นหลัก หนึ่งร้อยสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้ พัน เอ็ม สำหรับเม็ดส้มนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอับดุลลามาตัวนี้ A นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าปูโยตัวนี้เล่นสบายครับตัวนี้ใครที่ชอบแบ็คแบบเติมไม่ค่อยสูงเนี่ย ผมว่าจัดปูโยดีกว่านะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นปูโยใหญ่ ตัวนี้ก็ผมก็ยังให้เป็น S นะ เกมรับไว้ใจได้ มีพลังแฝงเพิ่มเข้ามาใหม่มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเน้น tackle นะครับ ปกติปูโยตัวนี้ก็จะไม่มีเน้น tackle นะครับ จะมีน่าจะมีโหม่งลูกทรงพลังอย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยกลางสูงเล่นได้สบายครับ เกมรับไว้ใจได้อยู่ครับ เข้าบอลแน่นมากๆนะสำหรับปูโยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันได้แค่ไวนะ จริงๆมันได้แค่วิ่งไวเฉยแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นปีแอร์กาเบียน ตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ work rate ดี work rate จะเป็นแบ็คขวาแบบ work rate แบบต่ำสูง จะเติมไม่ค่อยสูงเลย แต่เรื่องของพลังอ่ะผมว่าลูกกลางอากาศมันยังไม่ค่อยดี แต่จริงๆมันเล่นได้นะ ตัวนี้เป็นเพชรในตมเลยนะ ผมแนะนำเป็น A บวกนะครับ เป็น work rate ที่หายาก work rate ก็คือเป็นแบ็คประจำพื้นที่ไม่เติมเลย เป็นต่ำสูงนะครับ หายากมาก เดมากรอสตัวนี้ A นะครับ แล้วก็ตัวนี้ A คาวาเฮาตัว ร้อยสอง work rate สูงสูง ผมว่าจริงๆ น่าให้เป็น A บวกแก่ๆแล้วสำหรับผมนะตอนนี้ก็ยัง S อยู่สำหรับคาวาเฮานะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคาวาเฮาตัว ยู ซี แอล ที่ผมเอาเข้ามาเดี๋ยวขอเลื่อน อ่าคาวาเฮาตัวนี้ก็เป็น A บวก ตัวนี้จะเป็น work rate กับกลางๆนะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น work rate แบบสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็สวย เรียกว่าเล่นได้ทั้งสองร่างเนี่ยงบนงบน้อยเล่นได้สองร่างนะครับ แล้วก็เดดิกตัวนี้ A นะครับ แล้วก็คาร์ลเบโตตัวนี้ก็ยังอยู่ใน Tier S นะณตอนนี้นะยังอยู่ใน Tier S จริงๆก็ให้ S บวกได้หลายตัวนะ จริงๆ เดี๋ยวผมข้อท้ายคลิปแล้วกันเผื่อขึ้นไปคาร์ลเบโตก็จะเป็นพลังเก่าแล้วแต่สู้ตัวใหม่ ทุกวันนี้ก็ยังไหวอยู่สำหรับคาร์ลเบโตราคาไม่แรง ห้าร้อยเอ็ม ไม่เกินนี้ ผมว่าไหวสำหรับแบ็กตัวท็อปนะครับ แล้วก็วูฟตัวนี้ A แล้วก็วากามอนนั่นใช่ไหมวากาแมนเนี่ยตัวนี้ A บวกนะ ตัวนี้สูงใหญ่เอามาเล่นส่วนใหญ่เขาเอามาเล่น ซี บี นะ ตัวนี้ work rate กลางๆ แบ็คขวาก็เล่นได้สบาย ตัวใหญ่มาก อิสลาตัวนี้ A นะครับ แล้วก็เจาคอนเซโล A คิมมิดตัวนี้ A นะครับ ตัวยูโรตัวเก่าเลย แล้วพอสตัวนี้ A นะครับ แล้วก็ตาวิเนียตัวนี้ A บวกสำหรับงบน้อยเนี่ยจัดเอามาเล่นได้นะครับ ตาวิเนียลูคัสวาเกสตัวนี้ A บวกนะครับ เล่นได้สบาย สี่ ดาวด้วยนะครับ เรื่องของความผิวไว้ใจได้อยู่นะครับ กุตโตตัวนี้ A ครับ แล้วก็เป็นบาคูตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier A นะครับ บาคูเล่นได้ ตัวนี้ตัดไปเลยครับ แล้วก็โจนาธานครอสตัวนี้ A บวกครับเนี่ยพลังสวยมากๆ พลังเกิน โอ วี อาร์ ตัวนี้สำหรับงบน้อยน่าใช้มากๆ แล้วก็จะเป็นเลนนอนตัวนี้ A นะครับเลนนอนตัวนี้ได้แค่เร็วนะครับ แล้วก็จะเป็นแบ็กตุรกีตัวนี้ตัวเก่าแล้วซานิติ B เทน A บวกนะเอ้เทน A บวกนะครับตัวนี้ก็เทนแจกตัวนี้สบายอยู่ยังเล่นได้ชิวๆอยู่เจซุนดาบาสตัวนี้ A บวกสี่ดาว มีความลงความไวพลังเกมรับโอเคด้วยนะครับ แล้วก็ดาโลตัวนี้อ่า A บวกตัวนี้ดาโลรูปร่างสูงใหญ่พลังแฝงสวย แล้วก็ work rate สูงๆสบายแบ็คขวานะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าอ่าชื่ออะไรไม่รู้ตัวนี้ A นะตัวนี้ A เฉยๆนะ จริงๆไม่น่าเล่นตัวนี้แค่ โอ วี อาร์ เยอะเฉยผมตัดเลยผมตัดเลยไม่ค่อยพลังไม่ได้เลยครับ แล้วก็รูปร่างไม่ค่อยสวยด้วยทิมเบอร์ตัวนี้ A บวกนะครับรูปร่างอ่าโอเคสายบุ้งสายผิววิ่งขึ้นวิ่งลงได้อยู่สำหรับทิมเบอร์เก้าสิบแปดเลวิสตรงนี้แค่ A บวกนะสำหรับผม ได้แค่ โอ วี อาร์ เฉยครับ แต่รูปร่างเล็กมากแล้วก็พลังงานน้อยมากสำหรับอ่าแบ็กซ้ายแบ็กแบ็กขวานะครับ แล้วก็จะเป็นโมลิน่าตัวนี้ก็ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นเบนไว้ก็ยังให้เป็น A บวกนะ แต่เรื่องเกมรับผมว่าเก่งอยู่ แต่เรื่องของความไวคือช้ามากๆครับ ถ้าเล่นจริงๆ ผมว่าปูโยกินนะ ปูโยกินมากกว่านะครับ แล้วก็ซานิติตัวนี้ก็ A บวกตัว เก้าสิบเก้า นะ ตัว เก้าสิบเก้า วิ่งช้าครับลาวรูป B F แอฟริคุต้าตัวนี้ B ตัดไปเลยครับ แล้วก็ฟิลิปลาวตัวนี้ A นะครับ คาฟูตัวนี้ A บวกครับ เล่นแบ็กดีมากๆนะ คาฟูตัวโคปานะครับ แล้วก็จะเป็นดิโรเลนโซตัวนี้อ่า A นะตัวนี้ตัวนี้ A นะครับ แล้วก็ดุมฟรีตัวนี้ A บวกตัวนี้สูงใหญ่แต่แค่วิ่ง speed ต้นช้าไปหน่อยแต่เกมรับไว้ใจได้อยู่ แล้วก็ดิโรเลนโซตัวใหญ่ตัวนี้ก็เป็น S นะตัวนี้ดิโรเลนโซตัวนี้ยืนตำแหน่งดี รูปร่างดีด้วยครับ แล้วก็เหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวรองที่ผมให้ A นะตัวนี้ความไวสูงว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ work rate กลางสูง แล้วก็อารมณ์เหมือนวอลเกอร์ที่แบบเติมไม่ค่อยสูงเลยนะครับสำหรับดิโรเลนโซนะครับ แล้วก็ปาโปตัวนี้ A บวกนะครับปาโปผมจำพลังไม่ได้แล้วตัวนี้ <laughs> ลืมนะครับลิเจมตัวนี้ A บวกครับลิเจมนะแล้วก็เจมตัวนี้ A ลิเจมตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มีข้อเสียอยู่ผมว่ามันไม่ไวขนาดนั้นแล้วก็พลังงานน้อยด้วยแล้วก็แต่เรื่องของเกมรับผมว่าไว้ใจได้อยู่นะให้เป็น A บวกแก่ๆตัวต่อไปก็จะเป็นฟิล์มปงผมเอามาหลายร่างเลยเดี๋ยวเบนไว้ก่อนเบนไว้ตัวนี้อ่า A บวก A บวกนะครับเอ้ยเบนไว้ตัวนี้ A นะ A ธรรมดาแล้วก็จะเป็นคุณเด้ตัวนี้ก็ S นะคุณเด้ตัวนี้ S เลยตัวนี้ S work rate สูงๆมีพลังแฝงใน tackle วิ่งชนสบายระวังเรื่องของการเติมบ่อยๆครับพลังงานไม่ได้เยอะนะสำหรับคุณเด้แต่เกมรับไว้ใจได้อยู่สำหรับคุณเด้นะครับรูปร่างก็เหมาะกับเกมรับเกมรับไว้ใจได้ครับเกมรุกไม่ไหวนะผมว่าเกมรุกไม่ไหว แล้วก็จะเป็นฟิล์มปงจริงๆผมเอามาหลายร่างเลยนะ ที วาย ที เอส ใหญ่ ที เอส เล็กกับ ที เอส ใหญ่อะพลังใกล้ๆกัน ส่วนตัวฟิล์มปงตู้เกมอ่ะอ่าตัวนี้จะเป็น work rate สูงกลางส่วนตัวผีอ่ะ work rate สูงสูงแต่วิ่งอ่ะหลักร้อยสิบสองตัวนี้อันนี้ร้อยสิบน่าจะร้อยสิบห้านะครับแต่ตัวเนี้ยจะน่าใช้สุดแล้วก็ส่วนล่างสองล่างเนี้ยมันจะมีพลังแฝงเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับเนี่ยครับส่วนล่างอื่นมีแค่เหนือชั้นมีแค่เหนือชั้นนะครับฟิโปตัวนี้อ่า A บวก A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ผมให้ S นะตัวใหญ่ผมให้ S จริงๆให้ S บวกเดี๋ยวผมค่อยตัดขึ้นไปตัวใหญ่ไว้ก่อนตัวนี้ก็วิ่งสบายครับไม่ค่อยมีคนเล่นนะไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วก็ตัวนี้ก็พลังพอๆกับตัวนี้ A บวกเหมือนกันครับ A บวกตัวนี้ A บวกเนี่ยใช้ได้ทั้งสองร่างเนี่ยแต่ร่างนี้จะดีสุดเนี่ยแต่ถ้าเน้นประหยัดผมว่าร่างนี้ร่างถือถ้วยและถือถาดเนี่ยก็สวยละร่างถือถาดตัวนี้ก็สวยละ แล้วก็ ที วาย ตัวนี้ A A นะครับ คาร์ลอเปโต้ตัวนี้ก็ A บวกตัวนี้งบน้อยพลังโคตรสวยตัวนี้ โอยาตกนะแต่ยังเล่นได้อยู่ปัจจุบันก็ยังไหวอยู่แนะนำเป็นเม็ดส้มนะครับสำหรับคาร์ลอเปโต้ แล้วก็จะเป็นวอลเกอร์ทั้งสี่ร่างเลยนี่นะครับตัวนี้ก็จะมีอ่าเลี้ยงเร็วทุ่มไกลส่วนนอกนั้นมีแค่ทุ่มไกลหมด work rate สูงๆหมดเลยครับแล้วก็ตัวเนี้ยปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ครับพลังอ่า speed ปลายร้อยสิบแต่ตัวเนี้ยร้อยสิบ up หมดเลยแต่พลังเกมรับแบบพอๆกันตัวนี้จะเป็นเก้าสิบเก้าตัวนี้เก้าสิบแปดเล่นได้ทั้งสองร่าง work rate สูงๆนะครับ ตัวนี้ A แล้วก็ A บวกเนี่ยสองตัวนี้ A บวกแล้วก็ร่างนี้อ่ายัง S นะตัวนี้ร่างนี้ S แล้วก็ร่างใหญ่ S บวกนะครับร่างใหญ่ร่างใหญ่ S บวกสองร่างเนี่ยคือ the best นะตอนนี้นะ สำหรับแบ็คขวาที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดในเกมแล้วถ้าเกิดจะเอาขึ้นไปสัก S บวกทั้งสองตัวผมว่า ต้องอ่าไมคอนครับ ไมคอน ผ่านเลยฟิล์มปงตัวนี้ผ่านครับตัวนี้แล้วก็เบนไว้ผมว่าประมาณเนี้ยสวยละเนี่ยถ้าเป็นประมาณเนี้ยเซตเนี้ยผมว่าสี่ตัวเนี้ยแหละเซตเนี้ยอันเนี้ยเป็นถ้าอันนี้เป็นแบ็คสายบุกใครที่แบบชอบใช้แบ็คสายเติมตัวเนี้ยผ่าน เนี่ยส่วนวอลเกอร์จะครบเครื่องครับมีความไวแล้วก็เกมรับโอเคอยู่แล้วก็เกมรับไม่แย่ครับไม่แย่ครับเรียกว่า เอ ไอ ดี แย่งวงแย่งบอลรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ ก็ปรับประมาณนี้ผมว่า S บวกเนี่ยก็น่าจะสี่ตัวนี่แหละครับตูรามวอลเกอร์ไมคอน แล้วก็ฟิล์มปงจริงๆสามารถให้คาร์ลเปโต้แก่ๆได้นะแต่ผมว่ามันพลังใกล้ๆกับวอลเกอร์ แบบนี้ผมว่าสวยละลงตัวแล้วตรงนี้เรียกว่าลงตัวแล้วเดี๋ยวดู S อ่า A บวกหน่อยตัวไหนให้ S ได้ ไม่น่ามีนะผมว่าประมาณนี้สวยสุดละ แบบนี้สวยสุดโอเคส่วน A บวกก็ A ธรรมดานี่เล่นได้นะพวกนี้มันราคาไม่ค่อยแพงพวกตัว A พวกอับดุลรามานบาคูอะไรพวกนี้ฟิล์มปงอะไรพวกนี้เล่นได้นะจอนเนี่ยครับ เนี่ยเล่นได้หมดเลยส่วน B ตัดไปเลยครับ B นี่ตัดไปเลยก็มีประมาณนี้สำหรับการจัด tier list ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับที่น่าใช้ที่สุดนะตอนนี้แล้วก็ดูดีแล้วก็เก่งที่สุดในเกมนะก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่ครับ